วิธีไล่หนูที่มารบกวนภายในบ้านนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยบางทีเรานอนนะจะมีพวกหนูเนี่ย ออกมาเล่น คุ้ยเขี่ยเสียงก็ดังก้องแก้งก้องแก้งบางทีก็เดิน ลงบันไดนะเสียงดังตึบตึบตึบเหมือนกับคนเดินเลยนะครับ ก็ มีอยู่คนหนึ่งมันก็มาเล่นตรงบริเวณที่นอนข้างๆที่นอน แล้วก็เปิดไฟมันก็วิ่งหนี สักพักปิดไฟมันก็กลับมาอีก เปิดไฟมันก็วิ่งหนีอีก เป็นอย่างนี้ 2-3 ครั้งนะครับ ก็เลยใช้ น้ำส้มสายชู แท้อสรนะครับ หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้ที่เป็นน้ำส้มสายชูแท้เนี่ย เอามาสักประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะก็ได้ แล้วก็ผสมกับ น้ำในขวดฟอกกี้สักครึ่งขวดครับ แล้วก็ เอาไปฉีดตรงบริเวณที่มันชอบมานะครับ ตรงตามซอกต่างๆ ภายในบ้านตรงบริเวณ หลังตู้ เสื้อผ้าเป็นต้นนะครับ พอผม ใช้ น้ำส้มสายชูผสมน้ำฉีดไปเนี่ย มันก็เงียบ ไปจนถึงตอนเช้าเลยนะครับ ก็ ความถี่ในการฉีดก็ลองไปทดลองดูนะ อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือว่า บ่อยกว่านั้น 3-4 วันครั้งก็ได้นะครับ เป็นการใช้ วัสดุ หรือว่าสิ่งของที่เป็นออร์แกนิกนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนในบ้านนะครับ แล้วก็ ถ้าใครไม่ชอบฆ่าหนูก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลองเอาไป ปรับใช้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ